อาสบีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ที่ช่อง ผมว่า ไม่คิดชื่อช่อง ผมขอถามอย่างหนึ่ง คือคุณจะให้ผมคิดไว้วันไหนสักผม300 sub เดี๋ยวให้ ผมดู โอกาสที่ผมไม่ทำคลิป ช่วงที่ผมวันนั้นน่ะ มีงานใช่ น่าจะ ปิดเสียงไว้ก่อน ไอ้ปิดไอ้เพลง ไอ้คิมมันเริ่มติดลบแล้วช่วงเนี้ย โคตรติดลบเลย จะกลับมาใหม่ โอ้แบบ งาน จะไปซื้อนั้นอย่างเดียว ไปส้มผล ทำของแล้วผมก็บอกแล้ว เอาไปเว้ย
กิจที่เสี่ยงตายมากเมื่อกี้
ไง ส้มได้
ไปทำยาเลยดีกว่าไหมตรงนี้โอเคได้ยากันไฟมาแล้วครับไปเลยดีกว่าโอ้โหคราวนี้บอกเลยครับเยอะแค่ไหนก็มา
ยังไม่ข้อดีอยู่คือได้ผล เด็ก บทในวันนาจริงๆแล้วผมก็มีผล
ต้องตัดเยอะหน่อย แบบว่าเอาให้แบบสว่างจัดอะโอเคไม่เกิดแล้วใช่ไหม
สายฟ้าขอบคุณให้กับคน ขอบคุณเพื่อนด้วย
อย่าเกิดเลยขอร้อง
ที่ให้ผล
ยังเกิดอีกเหรอเดี๋ยววัดก็ยังเกิดนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะ
โอ้ยกัดพวงกิน เฮ้
ควบคุมปริมาณได้รู้สึกว่าเราจะมี3 ชั้นใช่ไหม
แล้วมาแฮกเกอร์ด้วยช่วงเนี้ย
ผมว่าชั้นที่3น่าจะเป็น
ตีทำไม
Wither ซะเยอะมากแต่เรามาแค่นี้แหละคือเราเยอะ
ลักกี้ไหม แฮกเกอร์คนใหม่น่า
โอ้โห ก็คือ
รักสุด
แท่นที่ดีเยอะมากน่าจะเกิดจากการทับถมของ creeper ที่เยอะเกินไปแล้วก็อาจการตาย
ได้ขาย น้ำแข็งขาย
ต่อไปผมว่าตอนนี้นะฟาร์ม monster เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มซอมบี้ไปตรง spawn ข้างล่างโอเค
เบรอ
เราไปทำกันดีกว่าก็ไม่น่าจะยากแป๊บเดียวน่าจะเสร็จแล้วนะครับในส่วนของฟาร์ม
มันเร็วจังเนี่ยช่วงนี้ เพื่อนดูแลมันแค่เลย ก่อนนะ
เป็นฟาร์ม ช้ามากๆเลย <laughs> ตอนนี้ค่อนข้างจะช้า
ไปลงน้ำเบิด ไม่แรงไหม
คุณจะได้แบบว่าช่วย
ไปลง
ฟาร์มให้กับเรื่อยๆนะครับให้ได้เพชรของเราได้เรื่อยๆโอเคมาเดี๋ยวต่อไปผมคิดว่าเดี๋ยวผมมาหาดีกว่ามาหาเป็นซอมบี้วิลเลเจอร์
เฮ้ยของเขาเข้ามาแล้วมึงนะ โอเคเขาจำไหม เทศกับฉันเพื่อนมีมันไม่มีอะไรดีดิ ข้าหัวเจ้านี่ กินโควิด-19เฮ้ยผลอะไรอ่ะ ผลอะไรอ่ะ ผลน้ำบอกอ๋อมันมนุษย์เงือกเหรอ ขอเทหน่อยได้ไหมอ่ะ อยากได้อ่ะน้องบ้า ไอ้ที่พูดเราไม่ตามเพราะพูดเราไม่ต้องกลับ เรือโมนะสังเส เอ้ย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 น้องเบ้าดิน้องเบ้า คนของข้า จะไว้ผมก็ไปโรงงาน เร็วไปอ่ะโอ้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 ยเดี๋ยวนะ ไปดิ ผมอยากไปโรงงานน่ะ ให้ผมมาโรงงานหน่อย อ่ะโอ้ ใส่เสียงโอ้ กด โอเค โรงงาน มันต้องจำได้ไหมคือถ้าไม่ มันสามนิ้วอ่ะ เดี๋ยว นี่มันจำได้เลย คือจะมี อะไรสักอย่างใช่ไหม เอาไม่ บ้า โอเคยังดีแค่นี้จะหมดบายช่วงนี้เขาคนที่ทุกคนเรียกมาเราแต่ว่าทุกวันนี้ ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด เอากด dislike ก็พอไม่งั้นผมก็ไปหาบ้านคุณ แล้วผมก็เอาคณิตศาสตร์ที่ยากที่สุดในโลกผมก็เอามา เริ่มมาฆ่าคุณ บาย